วัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอน แฮกสกิน Minecraft นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแฮกสกิน Minecraft นะครับ วันนี้เราจะมาสอนแฮกสกิน Minecraft นะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรกคุณก็ต้องมีแอปนี้เลยนะครับ นี่ครับ แอปยิ้มเหลืองๆนี่ครับ คุณต้องมีแอปนี้ก่อนเลยนี่ครับ แอปนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มสอนแฮกเลยนะครับ นี่ครับ แอปนี้ครับเหลืองๆนี่ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่ง รอให้มันขึ้นมาก่อน อ่า รอกันเลยนะครับ รอกันก่อน ทำไมมันรอนานอ๋อได้ครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ใกล้เต็มแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้ว เหลืออีกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตึ๊ด เสร็จแล้วครับ รอมันขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็เลื่อนหา Minecraft เลยนะครับ นี่ครับ Minecraft ครับ ผมแนะนำให้กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ ทำไมมันไม่ได้ ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เครื่องมันค้างครับ รอครับ กด no นะครับ กด no นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ ผมแนะนำให้กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ จากนั้นก็ไปนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ รอก่อนนะครับ อ่า ได้แล้วครับ กดอันสีเขียวๆอันที่สองอันนี้เลยนะครับ กดตามผมเลยนะครับ กดอันสุดท้ายแล้วก็รอนะครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้า Minecraft นะครับ รอก่อนนะครับ ทำไมมันรอนานจัง เดี๋ยวเราจะมาตัดคลิปเอานะครับ เราจะมาตัดคลิปเอา นี่ครับโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องกดตกลงนะครับ เรากดทางซ้ายมือนะครับ กดเลยครับ มันก็จะเด้งเข้า Minecraft นะครับ รอก่อนนะครับ มันกำลังเข้านะครับ ทำไมมันรอหนังจัง นี่ครับ มันพอมันเด้งเข้า Minecraft แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่สกินตัวเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้แฮกนะครับ มันก็จะขึ้น เจ็ดสิบสาม บาทใช่ไหมครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้น ศูนย์ บาทอย่างนี้นะครับ เราก็กดซื้อไปเลย จากนั้นเราก็กดเยสนะครับ นี่ครับ มันก็จะปลดล็อกให้ทุกตัวเลย ทำอย่างนี้นะครับ แล้วกระดานต่อไปก็ทำอีกเหมือนเดิมนะครับ กดซื้อแล้วก็กดเยสนะครับ นี่ครับ ซื้ออีก มันก็ปลดล็อกอีกครับ ใครมีอะไรติชมกับวิดีโอนี้ก็ เขียนความคิดเห็นแชร์ความคิดเห็นข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบถ้าสนุกก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ หรือใครไม่ชอบก็ไม่ชอบนะครับ ความคิดเห็นข้างใต้คลิปก็มีนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะขึ้นได้เลยนะครับ เลือกเอาก่อนนะครับ เนี่ยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้